สำหรับลายแม็กค่ะเป็นสี two-tone นะคะสีโครเมียมนะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถแล้วก็สีเทากาไฟนั่นเองค่ะอ่ะแล้วก็ มี Ford Pass นะคะ Ford Pass ก็สั่งงานผ่านมือถือเช่นกันนะคะเพราะว่าลูกเล่นนะคะให้กับตัวรถนั่นเองค่ะสำหรับไฟตรงนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะที่สามารถเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนไส้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวรถกันนะคะกุญแจนะคะเป็นรีโมทแบบนี้ค่ะให้มาสองดอกเลยนะคะสลับใช้งานได้เลยค่ะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะมาจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะรับประกันตัวรถและเครื่องยนต์ค่ะห้าปีแสนห้ากิโลนะคะอ่ะด้านหน้าเลยค่ะการตกแต่งในรุ่นของตัว Ranger Sport นะคะจะตกแต่งสไตล์เป็นสี two-tone ค่ะสีดำนะคะตัดกับสีเทากาไฟนั่นเองค่ะสำหรับโลโก้ค่ะเดิมๆที่มาจากโรงงานหน้าตาแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องด้านในนะคะจะมีตะแกรงนะคะกันฝุ่นกันเขาเรียกว่าวัสดุหรือว่าสิ่งของอะไรที่มันจะปลิวเข้ารถเวลาเราใช้ความเร็วแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องค่ะระบบดีเลย์ค่ะขับขี่ทางไกลระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีมากเลยนะคะฐานล้อขยายไปอีกห้าสิบมิลค่ะทำให้ตัวรถดูกว้างแล้วก็เขาเรียกว่าตัวห้องเครื่องวางตำแหน่งได้ดีขึ้นแล้วก็ห่างขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะบรรทุกได้เยอะขึ้นค่ะตอนตอนนี้เรามาดูด้านหน้าก่อนนะไฟหน้าที่มาจากโรงงานเป็นไฟ multi-reflector นะคะ C-clamp แบบนี้นะคะเป็นไฟ daytime ที่ส่องสว่างกลางวันสตาร์ทรถปุ๊บนะคะติดเลยแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้เลยนะคะสำหรับโคมไฟด้านในเป็นไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟต่ำนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างในรุ่นนี้ไฟตัดหมอกจะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะแต่ว่าการใช้งานเหมือนกันนะคะก็คือเวลาเราตั้งพวงมาลัยตรงจะติดทั้งสองดวงค่ะเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยหรือว่าหักองศาล้อนะคะตัวนี้ก็จะติดหนึ่งดวงนั่นเองค่ะสำหรับการตกแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะก็จะมีด้านล่างนะคะในรุ่นของตัว Ranger Sport ค่ะจะเป็นสีโครเมียมนะคะเพิ่มความ Luxury นะคะเริ่มเขาเรียกว่าเพิ่มความแตกต่างนั่นเองนะคะจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส ขึ้นมานะคะแต่ว่าจะมีความคล้ายกันกับ Wildtrak นะคะแต่ว่าราคาจับต้องได้นะคะเขาจะมีความต่างกันนิดนึงนะคะสำหรับห่วงลากจูงในรุ่นของตัว Ranger Sport นะคะด้านล่างมีมาให้สองห่วงพร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถนะคะตัวนี้ก็จะได้ซุ้มล้อมาขนาดสามนิ้วแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวลุงไปพาไปชมนะคะว่าแม็กและยางได้มาเป็นแบบไหนค่ะ สำหรับล้อแม็กนะคะคันนี้ให้มาขอบสิบแปดจากโรงงานเลยนะคะซีรีส์ยางจะเป็นสองห้าห้านะคะทับหกห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองค่ะเป็นกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะสำหรับลายแม็กค่ะเป็นสี two-tone นะคะสีโครเมียมนะคะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถแล้วก็สีเทากาไฟนั่นเองค่ะตัวนี้เป็นแบบน็อตหกรูนะคะช่วงล่างเป็นอิสระปีกนกสองชั้นนะคะเสริมเหล็กกันโคลงจบเป็นลามิเนตแบบสองชั้นนะคะสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ด้วยค่ะลุงแถมให้นะคะทุกคันเลยนะคะเป็นยี่ห้อคูเตกิค่ะเซรามิกรอบคันค่ะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยสำหรับฝาถังน้ำมันนะคะใช้งานยังไงปลดล็อกรถค่ะแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะเราปลดล็อกจากในตัวรถได้เลยนะคะเติมน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ หรือว่า บี เจ็ด นะคะแบบแปดสิบลิตรค่ะขอบกระบะนะคะตัวนี้ก็ใช้งานได้ใส่ roll bar หรือ sport bar ที่เราเห็นหล่อๆกันนั่นแหละนะคะตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้เก็บเอาไว้นะคะเผื่อเราถอด roll bar ออกไม่งั้นตัวนี้มันจะเป็นช่องโหว่แบบนี้นะสามารถซื้อได้ที่อะไหล่นะคะ เออนะคะ สูตรอะไหล่ได้เลยค่ะ กันรอยตรงนี้นะคะ ก็ให้มาทั้งรอบคันเลยนะคะ ช่องมีให้ หก ช่องนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีไม้บรรทัดให้ใช้งานสำหรับช่วงล่างบ้างนะคะ อันนี้คือแบบกินขาดเลยนะคะ ช่วงล่างเราเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube นะคะ แล้วในรุ่นของ สี่คูณสี่ ค่ะ จะเป็น diff lock ไฟฟ้าด้วย ช่วยในเรื่องของการลงเขาขึ้นเขาด้วยนะคะ ตัวนี้เปิดใช้งานที่หน้าจอกลางนะคะช่วงล่างอ่ะอีกนิดนึงนะคะแชสซีที่มีขนาดใหญ่ยังไม่พอนะคะ น้ำหนักตัวรถของเราค่อนข้างจะสูงนะคะ ประมาณ สอง ตันนะคะ แต่ว่าแชสซีนะคะกับโช้คนะคะที่ทำงานแยกกันนะคะ โช้คอยู่นอกแชสซีเอาง่ายๆเลยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งนะคะ การขับขี่นะคะที่มีความ smooth มากขึ้น มีความแม่นยำมีความยึดเกาะถนนมากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวบันไดท้ายมีเฉพาะฟอร์ดเช่นกันนะคะไม่รู้ค่ายอื่นทำหรือยังแต่ว่าฟอร์ดทำมาก่อนแล้วนะคะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ หนึ่งร้อยกิโลปีนขึ้นได้เลยนะคะสำหรับตัวไฟท้ายค่ะนะคะ ถ้าในรุ่นของตัว Ranger Sport ค่ะ จะเป็นแบบผสมค่ะ ด้านข้างจะเป็นสีดำๆแบบนี้นะคะ เพิ่มความโดดเด่นหรือว่าเพิ่มเขาเรียกว่าลูกเล่นนะคะ ให้กับตัวรถนั่นเองค่ะสำหรับไฟตรงนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่สามารถเปลี่ยนหลอดเปลี่ยนไส้ได้ด้วยนะคะ <laughs> เปลี่ยนหลอดเปลี่ยนไส้โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ลุงพาชมหลายคันแล้วแต่อยากพาชมสีน้ำเงินบ้างเขาหล่อจริงๆนะคะเนี้ยเออนะคะตอนนี้มีไฟเบรกตรงที่สามนะคะ แล้วก็มีกล้องกะระยะจอดตรงนี้ตรงโลโก้เลยนะคะนี่ทำงานคู่กับหน้าจอด้านในนะคะ จอยังเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วแบบ touch screen ภาพสีภาษาไทยอยู่นะ ตัวนี้นะคะแล้วก็ให้กันชนท้ายมาเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็มีกันรอยกันลื่นนะคะไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมีให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ปั๊มเรนเจอร์ลงไปนะคะสำหรับใครที่แบบเอ๊ะมันเขาเรียกว่ายังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ใส่เป็นอะคริลิกหรือว่าสติกเกอร์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความหล่อให้กับตัวรถนะคะสำหรับฝาปิดท้ายที่เราเห็นหลายๆคันนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะมีความพิเศษก็คือฝาท้ายผ่อนแรงหรือว่าฝาท้าย Easy Lift นั่นเองนะคะ ตัวนี้ค่ะเวลาเปิดปิดนะคะ ก็จะเบาแบบนี้เลยนะคะ อ่าตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ liner ค่ะ liner เราจะติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะปั๊มฟอร์ดนะคะ ตั้งแต่รุ่น Wildtrak ขึ้นไปนะคะ ถึงจะมี liner ที่มาจากโรงงานนะคะ เพราะว่าเขาจะมีตัวปลั๊กไฟบ้านด้านหลังมานะคะ เลยต้องใส่ตั้งแต่โรงงานมาเลยสำหรับตัวสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ติดตั้งที่ศูนย์ได้เลยค่ะ ของแท้เลยนะคะ อ่าเบาๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะ กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับภายในนะคะเบาะหนังค่ะหุ้มมาทั้งคันเลยนะคะแอร์แบ็กเรามีถึง หก ลูกเลยนะคะ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นก็ยังเยอะกว่านั่นเองนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็ม นะคะการรถพลิกคว่ำนะคะ รักษาเสถียรภาพการทรงตัวกระจายแรงเบรกนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะขับสี่ของเรามี diff lock ไฟฟ้านะคะ ใช้งานอย่างนี้นะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่วยทางลงเขาด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะตัว diff lock ไฟฟ้านะคะ แสดงผลที่หน้าจอนะคะ ใช้ง่ายมากๆเลยเป็นภาพสีภาษาไทยด้วยนะคะนี่นะคะใช้งานได้เลยอ่ะแล้วก็ มี Ford Pass นะคะ Ford Pass ก็สั่งงานผ่านมือถือเช่นกันนะคะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay ค่ะ ใช้ยังไงนี่นะคะ เป็นภาษาไทยภาษาไทยเลยนะคะ รายการรถนะคะ ช่วยเหลือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะคะ ถ้ารุ่นไหนที่มี diff lock นะคะ หรือว่ารุ่นไหนที่มีโหมดการขับขี่หกโหมดเจ็ดโหมดเนี้ยค่ะ อย่างเช่น Raptor อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า Stormtrak เนี้ยเขาก็จะมีเพิ่มขึ้นให้นะคะ ตัวนี้ Four Low Four High ก็มีปกติเลยนะคะสำหรับตัว สี่ แอล เนี่ยที่เราเห็นนะคะ เราต้องเขาเรียกว่าจอดรถก่อนนะคะ ถึงจะ change ได้นะคะ หรือว่าถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้นะคะสำหรับหัวเกียร์นะคะ หัวเกียร์อยู่นี่ หัวเกียร์เป็นหก speed auto นะคะ แล้วก็ตัวเบรกมือเป็นแบบคันโยกค่ะ ที่วางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระนะคะ การตกแต่งในรุ่นนี้จะเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ หรือว่าเทาดำนะคะสำหรับกระจกด้านบนก็ตัดลดแสงสะท้อนจากรถคันหลังนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ้มหนังมาด้วยนะคะ ขับขี่ทางไกลนะคะ เดี๋ยวปุ๊บ <laughs> อ่ะดึงดึงขึ้นดึงลงนะคะ แล้วก็เข้าออกแบบนี้เลยนะคะ ขับขี่ทางไกลนะคะ ตัวนี้สำคัญมากๆนะคะ เพิ่มความแม่นยำนะคะ แล้วก็ช่วยเขาเรียกว่าให้เครื่องยนต์ทำงานเบาลงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอ่ะนะคะ จับถนัดมือนะคะ แล้วก็มี cruise control ค่ะ ตั้งค่าความเร็วได้นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนี้เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ ซึ่งแสดงผลทางหน้าจอหลังพวงมาลัยนั่นเองนะคะ ภาพสีภาษาไทยแบบดิจิตอลเช่นกันค่ะกดปิดได้เลยฟึบนะหน้าจอก็จะดับพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะสำหรับการตกแต่งอย่างที่ลุงบอกเลยนะคะใครอยากได้แบบไหนเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 เลยนะคะ ให้ Ford Ranger คันนี้นะคะ เป็นรถคู่ใจของคุณนะคะ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคารถพิเศษนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษค่ะ หรือใครอยากจะได้ชุดแต่งแบบไหน inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะคะ ช่อง ฟอร์ด รุ้งพาลุย Channel ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ